สังเกตเชิงลึกจับพิรุธ Fake News ครีมหน้าขาว ครั้งนี้ข่าวปลอมหรือ Fake News มาเหนือชั้นกว่าที่เคย Fake News ตัวร้าย เอาครีมที่อ้างว่าทำให้หน้าขาวใส ไม่ได้จดแจ้งกับอย.มาหลอกขายทางอินเทอร์เน็ต มาแนวใหม่ให้ดูน่าเชื่อถือ เลียนแบบเหมือนจริง จนเราเชื่อสนิทใจ เมื่อ Fake News มีการอัปเกรด เราก็ต้องตามให้ทัน ด้วยจุดสังเกตเชิงลึกจับพิรุธ Fake News สังเกตที่ลิงก์ URL เว็บไซต์ข่าวปลอมจำนวนมาก มักเปลี่ยนแปลง URL เพียงเล็กน้อย เพื่อเลียนแบบแหล่งข่าวจริง ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์จริงชื่อ www.fda.moph.go.th แต่เว็บไซต์ข่าวปลอมจะเปลี่ยนชื่อเพียงเล็กน้อยให้เราสับสน เช่น www.fda.moph.co.th เราก็กดไปอ่านด้วยความคุ้นเคย นึกว่าเป็นเว็บไซต์ประจำที่เคยใช้ เชื่อถือได้ แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น สังเกตแหล่งที่มา ข่าวจะน่าเชื่อถือได้ต้องมีที่มาที่ไป สมมุติว่าเราไปเจอข่าว ครีมอ้างทำให้หน้าขาวใสดังนีออนของแบรนด์หนึ่ง ยืนยันผล 100% หน้าขาวใสใน 1 วัน อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้หาก่อนว่าข่าวนี้มีที่มาจากไหน ใครพูด เชื่อถือได้แค่ไหน ตรวจสอบหลักฐาน ลองหาข้อมูลของผู้เขียนข่าวหรือบทความเพื่อยืนยันว่าถูกต้อง น่าเชื่อถือหรือไม่ หากไม่มีหลักฐาน หรือความน่าเชื่อถือของผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นข่าวปลอม ดูรายงานข่าวจากเว็บไซต์อื่นๆ เช่น ลงเว็บไซต์เดียว เพจเดียว ที่เดียว เชียร์อยู่แบรนด์เดียว ข้อมูลก็ไปทางเดียว ไม่มีเว็บไซต์ข่าวหรือแหล่งที่มาอื่นๆ ที่ลงข่าวหรือรายงานเรื่องราวเดียวกัน ให้ระวังไว้อาจเป็นข่าวปลอม ใช้วิจารณญาณเพื่อคิดวิเคราะห์ดีๆ คนทำข่าวปลอมนับวันยิ่งเก่ง ซ่อนพิรุธเก่ง แต่ถ้าเราเอาทุกจุดสังเกตต่างๆ มาผนึกรวมกัน แล้วใช้วิจารณญาณเพื่อคิดวิเคราะห์ดีๆ เมื่อนั้นเราก็จะแยกแยะได้ว่า ข่าวไหนจริง ข่าวไหนปลอม สังเกตเพียงเท่านี้ ข่าวปลอมไหนๆ ก็จะไม่รอดสายตาเราแน่ๆ ข่าวปลอมมีพิรุธหยุดได้ถ้ารอบคอบ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์